สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Toyota Camry 2.0G คันนี้เป็นปี 2007 ครับ เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซี เกียร์อัตโนมัติ ไม่เคยติดแก๊ส กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติทั้ง 4 บาน ไฟหน้าเปิดปิดแบบอัตโนมัติ พวงมาลัย Multifunction พร้อม Cruise Control เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ยางมิชลินปี 23 ภาษีปี 68 ครับ เล่มพร้อมโอน ขายเงินสดเท่านั้นครับ ลดได้เจ้าของระบุไว้ รถอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลเอกชัยสมุทรสาครครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็ลองแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ ย้ำนะครับว่าไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงพร้อมกับตรวจสอบแล้วเท่านั้นครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ
ช่องนี้ไม่ใช่เจ้าของรถทุกคันนะครับ หามาให้ชมเท่านั้น หากสนใจหรือมีคำถามใดๆให้ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ที่สำคัญก็คือไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะได้เห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันด้วยนะครับ